แน่นอนครับ ถ้าเทียบกับเกมที่แล้วเล่นคุม timing score ไม่สูง เกมนี้ไม่แน่
นะครับ เกมที่2ครับ SGP ซึ่งก็แฟนทอมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
เดินมาเข้าก่อนแต่ก็เช็คไปหนึ่งหมัดครับโนโน
เข้าก่อน เข้าหน้าก่อนเลยครับ
โอ้ได้ต่อ damage ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับโนโนต่อจูโร่ครับลิกกี้ก็ไปต่อใส่ฟินิกซ์สั้นๆครับ แข่งกันเคลียร์ wave ไปก่อนครับ
เกมนี้เป็นเครสเอาเดสมาด้วยนะครับเอา stun มาด้วยนะหยุดลิกกี้ได้นะครับจังหวะที่คุณไอบลิสนะครับหรือว่าจังหวะที่จะได้ป้อมจริงๆก็มีอะไรไว้หยุดฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกันนะครับถือว่าน่าสนใจครับอย่าลืมว่าเดสมันลดเกราะด้วยนะครับก็ทำให้
ว้าว ครับ
damage มันอาจจะตามที่ตามต่อมาจะแรงขึ้นแต่ว่าจีโร่ด้านบน โอ้โห โดนลิตเติ้ลบอยกดดันแล้วกลางแม่น้ำมาตรงนี้ไล่ต่อยมายังดีว่าแปะ stun ได้ก่อนนะครับทางฝั่งของควาครับไม่โดนนะครับเป้ไถครับ
โอ้ ชกสวนเข้าไปก่อนครับแล้วพยายามที่จะยังโซนไว้ก่อนครับ ชิโร่จับท่าในดาร์กแล้วงัดเสยเตะการคอกแหม่แล้วลากมาได้ตัวนู้นแทนกวามาแล้วเป็นทางด้านคาราชิมาแล้วเป็น
เอาไอ้บึกมา
first blood ที่ได้ไปครับ
แต่ว่าเป็น trade ไปนะครับพอนูเองก็โดนทางฝั่งของจิโร่ที่บีบเข้ามา stun ไปด้วยนะครับ แลกกันไป1-1ครับ แต่ว่าสติยังดีครับสำหรับตัวของทางฟิสนะครับที่หลบได้ในจังหวะสุดท้ายเหมือนกันนี่จะเป็นเขาที่โดนไถมาเนี่ย
เดี๋ยวเบิงมาพร้อมกับหัว snipe หนึ่งนัดลิกกี้เกือบไปเหมือนกัน
ตัวเหมือนกันครับเพลสี่แล้วครับสำหรับฝั่งของไลเบิง เจ็บไปเหมือนกันแลกกันไปครับเปิดปะทะมาตั้งแต่ยังไม่2 นาทีครับเกมนี้
ต่างจากเกมที่แล้วอย่างที่บอก แล้วอาคาเป้มาพอชาร์จไถเข้ามาก่อนสั้นๆนูบอกติดเกียร์เว็บอยู่ก่อนฮะ
มีอาวุธเหมือนกัน
play แรกที่การซ้อนของจิโร่ต้องชมจริงๆนะครับในการที่เขามายืนเลี้ยงระยะแล้วทำให้เขาซ้อนทันนะครับ อุ้ยแมนอยู่ครับ แล้วไถแต่ดิสเกตหลบได้ครับฟินิกซ์
เวล4แล้วด้วยนะครับ ครับ2 นาที ตอนนี้ลิกกี้เลือดไม่เต็มนะครับเวลยังไม่4ด้วยครับแต่ว่าดึงดันมาก่อนนะจุดรวมพลใน มังกรใหญ่ของบุรีรัมย์ครับ โอ
โอ้้ยฟินิกซ์ครับมือปืนมีนายครับแย่งได้ครับ
ย
SGP
อาเป้
โอ้
ยืนทนโอ้โหแต่ว่ายิงแม่มันเอียงขวาโดนลิกกี้ครับ
มันกระสุนซ้ายวอนเต็ดหรือ โอ้โค้งไหลมาคาเป้ไป แล้วอุ้ยตรงนั้นโดนปวดแล้วครับคานาชิ
เห็นว่าคนโผล่ด้านล่างค่อนข้างเยอะนะครับขยับมาแต่ว่า จะดึง red buff ได้สำเร็จนะครับก็เลยไม่เข้าไปมากกว่านั้นแต่ด้านบนครับจีโร่ ลิตเติ้ลบอย ใส่นวมขึ้นชกกันอีกแล้วครับ2 รอบ3 รอบเลยครับลิ้นกับฟันจริงๆเลนนั้นนะถนนนักสู้
ใช่ครับ ดูนะว่าจิโร่จะเหนียวกับลิตเติ้ลบอย ได้หรือเปล่าเติมเกมนี้แหมถ้ารวมออกหมัดในเลนดูลิตเติ้ลบอยหมัดหนักแต่ตอนเติมมา play แรกเป็นจิโร่นะ
ใช่ครับ
การเงินเป็น SGP ครับ นำอยู่หลักร้อยครับ
แน่นอนครับสำหรับในเกมแรกครับ จากที่เปิดตัวมาบอลสกอร์นะตอนนี้ก็ยังนิ่งๆไป การไป ต้นก็ดูจะเคลียร์ได้ง่ายกว่า ทางฝั่งของ SCP ทางไหนโดนอีกแล้วครับ
เดิน มันเอ้ย
อุ้ยถ้ายืนลึกกว่านั้นนี่แคนเซิลวาร์ปไหมครับ อาคาเป้
และโนโนออมมาแล้วกับคานาชิเก็บค่าผ่านของจิโร่3คนลุมสกรรมยับเข้ากำแพงครับแล้วเป็นทางด้านดูได้สกอร์ไป
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เห็นว่าโผล่ล่างเยอะไง เดินมาเรียกว่าสู่ขอเต็มที่เลยครับตอนนี้อาริกี้
อุ้ย
ว่าปัดมา
ไปแล้วตัวบูบัฟเข้าไปแล้วครับทางด้านของไลเบิงครับต้องรีบออกฮะ
โอ้ยังไหลดอก เหมือนจะยัง save บูตัวเองไว้ได้อยู่นะครับสำหรับเบิง
นี่ครับ
ตัวของนุชยืนดันสูงครับแล้ว4 นาทีตรงนี้ครับ power กลับมากันได้ครับสำหรับตัวของทางฟิชครับ กี้ ถือว่า warp safe มากเลยครับไม่ได้ warp ในพุ่มด้วยนะครับ
เพราะรู้ว่าถ้ายิงเช็คก็
กลัวโดนซ้ำนะ
ลายนั้น ไม่ครับ นูนูกับราส รถถังฝั่งไทย
ก่อน กลาง ตำแหน่งอาคาเป้ครับไปยืนจ้องที่ red buff แล้วนะครับ แล้วฟิชคุณจะรู้หรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
เนี่ยครับบิ๊กไถเสิร์ฟมาเตะแล้วเสยฟาดยังลิ้นกดแข็งลงได้ตามมาอะไรเบอร์ครับสอนกลับมาตรงนี้พยายามที่จะดีดตัวเองออกไหมไม่พ้นครับนูนูแล้วตายลงไป
แข็ง เรียกว่าวิญญาณเข้าร่างแต่ว่า damage ไม่พอครับยังปิดสกอร์ใส่ฟิชไม่ได้ครับแข็งแรกแข็งไปครับแต่ว่าสุดท้ายเป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์ที่เสียสกอร์ตรงนี้ครับ แล้ว ด้านล่างครับเป้เดิน มาแต่ว่า เองดูจะ ยังรักษาระยะห่างได้ดีอยู่ครับ
ขวาคอนี่ไหวแล้วนะ
เน้น
ต้องบังให้ดีครับแม่
ยืนนิ่งเลยลักกี้บอกเอารู้ละรู้ละยืนนิ่งละ
แอบเอ๊ยิงเป็นเหลี่ยมให้กะให้ชาโดเสียบหลบแล้วโดนหรือเปล่า
ยืนนิ่งละยืนนิ่งละไม่เอาละ
ขยับปุ๊บโดน
ยืนนิ่งดีกว่า pro player
เขาคิดเยอะเราก็เลยลองคิดไปเยอะมาแล้วเนี่ยดักเล่นโอ้ยแล้วจิโร่โดนหนักเสียแข็งยืนชาร์จใส่แล้วลุยหลบหลังนิดนึงแล้วหนีออกมาแล้วฟิกเกอร์ตามมาลอนตบอลลิตเติ้ลบอยครับมาช็อตนี้
แข็งครับ ต่อ โซโล่
และข้างล่างลุมตะกำยำกันอยู่พยายามจะเคลียร์
เอาโดนสอง
แล้วโดนกดแข็งสไนด์มาไม่โดนจังหวะนี้แล้วคุณได้บีสวนเหมือนกันแล้วเขาจะสวนลิกกี้แล้วได้ฟิตมาด้วยพยายามที่จะเล่นต่อตรงนี้เหลืออยู่นิดเดียวเล่นตรงนี้แล้วสไนด์หลบได้ไหมหลบได้ไม่โดนแล้วตามอะไรเบิร์งพยายามต่อลิกกี้ลิกกี้พยายามตัวรอดอยู่อาคาเฟ่บอกออกมาช่วยไม่ได้จริงๆแล้วโดนมือไม่มีนาเพราะอะไรเบิร์งเก็บไปในขณะที่ด้านบนยังฟรีอยู่สำหรับลิตเติ้ลบอยด้วยครับ
อ้าว มาดิ โอ้ยแต่ว่าเบิ้ง ไม่ไหวครับแต่ว่ายังได้ดันป้อมอยู่นะครับตรงกลางนูดันฟรีด้านบนเลยบอยดันอยู่ครับ1 tower แลก2 tower พร้อมกับสกอร์ที่แลกเท่ากันตรงนี้ยังไงก็คุ้มกว่าครับสำหรับฝั่งของบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับ
คันเลยครับเสียข้างแต่ได้กลางกับบนครับ โอ้ลิตเติ้ลบอยครับ
โอ้ย
บอกแล้วว่าออกหมัดในเลนนี่จีโร่เจอลิตเติ้ลบอยเอาหนักครับ แล้วมาแล้ว
ยังไม่นำนะครับแต่ว่าเรื่องของพื้นที่ครับ เริ่มขยับไปมากขึ้นเลยครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับ
นูจิตเมืองบุรีรัมย์เดินโยกอยู่ครับแล้วโซนโอ้ยแล้วดูจากพื้นที่น่าจะยอมปล่อยครับ ข้างล่าง ว่าแก๊งสามบนนี่เดินอยู่ครับแล้วคุมโซนก่อน ปากมาโดนนูไปหนึ่งนัด
ยอมรับว่า ฟินิกซ์ยังแม่นเลยครับ
แม่นจริงๆนะ แต่ว่าเขาพยายามจะมาคุมกลางแต่บุรีรัมย์ก็อ่านดีนะครับยืนแบ่งคนไว้แล้วได้ด้านล่างด้วยค่ะเอาละครับถอด tower ออกไปนะครับ
พุ่มบู
นี่ต้องเมตาโมโฟซิสอัด 2ใส่แล้วอุ้ยโดน
แต่เพื่อน
damage หนักมากครับคานาชิออกได้ไหมยังออกอยู่แต่ข้างหลัง
คาราชิ เดบอย
ลิตเติ้ลบอยเข้าไปค้ำแล้วเป็นทางด้านของคาเบ้มาพร้อมกับลิกกี้ครับที่พยายามคุณได้บริดเติม
เข้าไปไหน
damage แล้วโดดข้ามกำแพงออกมาได้ครับไปแล้วจู้
ไปแล้วครับ คาราชิเอาตัวรอดมาได้ครับเดบอยชีวิตแลกชีวิตนะแลกกับไลเบิงมาครับ
แรกอะไรเบิร์งครับ
ก็ถือว่านี่จังหวะต้องบอกว่าเอาเพลย์ของจริงครับดักอยู่กลางแม่น้ำครับจ่ายหมดมือจิโร่แต่ว่าไม่รอดเลยครับเพราะว่า cooldown ต่ำกว่าเยอะครับตัวของทางลิตเติ้ลบอย
เพลงขึ้นเลยอ่ะอ้าวเพลงเลย
อัว การเงินยังไม่นำอยู่ดีนะสำหรับฝั่งของบุรีรัมย์นะครับ
ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าฟินิกซ์เองก็แม่นด้วยนะเงินก็มาเรื่อยๆจากนี่เลยครับจังหวะ snipe นะครับ
อาราชิเงินนำไลเบิงอยู่นะครับสกอร์1-0-3ครับยังไม่ล้มเจียนอยู่เจียนไปแต่ว่าเอาตัวรอดได้ดีครับ
ที่ให้มองแลก buff หรือเปล่าครับเดอร์บอยรับ wave อยู่อาคาเป้เดินมา
แล้ว
หัวชะโงกตรงนี้
กลัวที่ไหนนี่ฟาดไปก่อนหนึ่งที
ไม่ให้ได้หรือเปล่า
ดึงเหนียวลิกกี้บีบข้างใส่ฟิสแล้วต้องคุณได้บิดหลบออกมาแล้วโอ้โหแม่นอีกแล้วครับฟินิกซ์
โอลิกี้ อุ้ยแม่แถมครับเรียกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเอาตัวของมังกรใหญ่นะครับ คาราชิ
โอ้โห ทะลุไปโดนหนูๆอีก
ติดตรงนี้นี่แหละ
ติดไอ้พ่อหนุ่มคนนี้แหละครับ
ติดมือปืนมีนายนี่แหละ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย
มือปืนมีนายแล้วใบสั่งเยอะด้วยยิงหลายคนด้วยโอ้โห
โอ้
พยายามคุมพื้นที่กันอยู่ครับ เกมนี้ HP ก็พยายามมาเล่น teamfight ตรงหน้ากับบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ยังไม่มีข้อมูลมากพอนะครับยังถือตัวของอินฟิเซอร์ไว้อยู่นะครับ แล้วปล่อยกลางแบบนี้คุ้นๆ
บุรีรัมย์สตุยสไตล์เหมือนเดิม
เคลียร์กลางแวบ พร้อมรถถังในเลนข้าง
เกียร์กลางตลอดตัว
ครับรับเวฟครับ รถถังคันเดียวครับตรงกลางส่วนเลนข้างนี้ไม่มีรถถัง ต้องโดนกดแมปไปก่อนเลยครับสำหรับทางฝั่ง SGP
โอ้โห แม่นจริงครับ โอ้โห2 นัดอันนัดที่ 3 3 นัดยิง3
ทีมงานรบกวน
คนเลยครับ
ทีมงานรบกวนเช็คเครื่องฟินิกซ์หน่อยฮะ
โอ้ยแม่นเหลือเกินยิงลิกกี้1นุนุ1อาคาเป้1
โอ้ พยายามกดดันให้ถึงหน้าบ้านครับแต่ว่านี่นะครับเลือดไม่พอมาโดนฟินิกซ์ยิงสอยเรื่อยๆนี่แหละครับ
เลยบุกเต็มกำลังไม่ได้ครับโดนสอยตลอดครับ
ยิง เฉียวหูขวา
ปาลันติแล้วถ่ายออกไปก่อนครับอาคาเป้
ดันไม่ขึ้นครับ
แล้ว ตรงกลางครับคานาชิเข้ามาช่วยเคลียร์แต่ว่า SGP ครับจะเปิดมังกรครับ บุรีรัมย์เห็นแล้วครับ
มองไปที่มังกรแล้ว
แล้วโดดมาแล้วครับอาคาเป้ไถขึ้นหน้ามาพร้อมกับเสิร์ฟมาที่ลิตเติ้ลบอยแต่ว่าเข้าไม่ถึงแล้วตรงนี้แย่งได้ไหมเป็นทางด้านไรเบิร์งยังได้มังกรอยู่ครับ
ถ่ายตรงๆ ไม่ โอ้ยังผลิตแว่นอยู่ครับสำหรับฝั่งของเบิงครับ นี้ เกมค่อนข้างที่จะยังอึดอัดครับ ของกันอยู่ตรงกลางเลยนะบอยโหทำ wave ไปแต่ว่ากิฟต์ตรงกลางนี่เต็ม wave ครับเปิด map หานะครับของขวา
แล้วอาคาเป้มาช่วยเคลียร์ก่อนครับ
คาเป้ รับ wave ไปจ่ายเมตามอฟเลยครับแต่ว่าคิดตรงกลางหมดไปแล้วนะครับเท่ากับว่าน่าจะแค่เปิดเมตามอฟไม่ให้ฝั่งของบุรีรัมย์เนี่ยเข้ามาเล่นต่อนะครับ
ในขณะที่ป้อมบนครับมีหลุดไปฮิตอยู่ไม่ได้ครับเหลือนิดนึงครับ แล้วไปทางด้านของลิตเติ้ลบอยยีน่ายืนคนเดียวสไนด์ฝากมามิลิกี้เติมมาลิตเติ้ลบอยยังต้องดิ้นออกมาก่อนครับแต่ยังไม่เสีย flicker ฮะ
ว่าดึงได้ 2-3 คนนะครับคาราชิทำ wave ด้านล่างนะครับเลยโค้งแม่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของคีราที่ไปทำ wave เดินขยับให้ทันเหมือนกันเลยครับ SGP โดนปั่นหัวหมุนเหมือนกันครับจังหวะออก map
โอ้โห
คาราชิ ยังไม่ไปไหนจีโร่เช็คหรือเปล่า
เลเวลนำไรเบิงอยู่แล้วอันนั้นน่ะเช็คเดินเอาตัวออกทันครับคาราชิ
ปลอดภัย
นี่เลี้ยวมายั่วๆนิดนึง ดึง2คนเอาไว้แล้วหลบมาแล้วมีลิตเติ้ลบอยซ้อนหลังนูนุเดินเอียงมา
จิโร
ลิตเติ้ลบอยใส่จีโร่เจ้าเดิมเหมือนกันแล้วแทงสวนมาคาราชิกำลังจะเล่นแต่ว่าไรเบิงเราทันแบนแล้วเป็นจีโร่
่ กระชากคอเสื้อ อ้ย
ไมุ่ล้มแล้วอ้าวยืนชาร์จเต็มกำลังแบบพี่โดนเองเลยครับลิตเติ้ลบอย
กลายเป็น โอ้ขาดไปนิดเดียวครับตรงนี้ damage ไม่พอที่จะปิดใส่ทางฝั่งของจิโร่ครับ กลายเป็นว่าโดนไปเองครับตรงนี้30วินาทีไม่มีทางฝั่งของลิตเติ้ลบอยครับแต่ว่ามา rebirth ก่อนครับทันหรือเปล่าด้านหลังมาควาแต่ว่าน่าจะได้อยู่ครับตรงนี้แต่จังหวะเดินถอยนี่แหละครับยังไงดีคานาชิ
ต้องรีบเบิร์ดเลย อ้าวออกยังไงดีคาราชิเอาตัวรอดได้ไหมว่ามาโอ้ยแล้วยังเดียวดิ้นเหนียวดิ้นมือปืนมีนายยิงไม่โดน
ฮึบ ฮึบ บังก่อนโซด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 โอ้ยVIP
โอ้โห ยังรอด
คนนี้ต้องรับหน่อย
โอ้โหแวบสุดท้ายที่กระโดดข้ามกำแพงออกมานั่น เลือดจะมิดหลอดอยู่แล้วครับ
แต่น่าจะต้องยอมเสียกลางไหมครับแบบนี้น่าจะเคลียร์ได้ไม่ทันเลยครับเสีย tower tier ที่1ไปครับ
แต่ขยับตัวไวมากนะครับเพราะถ้าเสียดาร์กด้วยนี่ลำบากเลยนะ
ใช่ครับยังล้างเลนกลางได้อยู่นะครับไม่มีตัวของรถถังเลยครับสำหรับเลนข้างของทาง SGP ก็ถือว่า ยังโอเคครับในการดึงประวิงเวลาไว้แต่ว่าตอนนี้เงินนำไป 2,000 ประมาณแล้วนะครับสำหรับทางฝั่ง SGP มองเรื่องของการเงินแน่นอนว่านูโนเองค่อนข้างที่จะห่างจากฟิสอยู่พอสมควรเลยนะครับเบิงเข้ามาแบบนี
ดูเจอห้น้ากันแล้วไล่เบิงครับโดนไปแล้วเรียบร้อยปิดสกอร์โดยลิตเติ้ลบอยแล้วคาราชิเล่นสั้นต่อแล้วจะเล่นเถียงสวนหรือเปล่าแล้วลิตเติ้ลบอยแล้วโดนฟีนิกซ์ยิงใส่ดูครับ
เอื้อ เอาชิ
โหแล้วข้างบนฟรี
ด้านหลังแต่ว่าด้านบนครับ ไปฟรีเหมือนกันน้องฝั่งของลิกกี้แล้วเคลียร์คลิปไวเลยอาคาเป้มารอยืน cover ตัวของลิกกี้แล้วนะครับเป็น1แลก1ไปครับเบิงแลกกับนูนุยังไงก็คุ้มครับ
คุ้มครับแล้วได้ฟรีบนมากดถึงหน้าบ้านลิกกี้ได้เงินด้วยนะครับ ได้ space กับความเป็นไฮยาเตะครับแต่ damage โอ้โหพอเป็นแรสเป็นยีน่าอยู่ด้วยกันนี่ แรงชัดจัดเต็มครับ
ทะลุทะลวงเหมือนกันครับ
แต่คนนี้แม่นเหลือเกินที่กล้องจับเนี่ยครับ
ใช่ครับ เดินตัดแมปมา
โอ้เอาแล้วเจอหน้าขวายืนอยู่ข้างในแล้วจะหมดพอดีต้องโดดออกก่อนครับคาราชิ
เจอ กลับมาตั้งเกมใหม่ครับมองไปที่มังกรใหญ่ก่อนตรงนี้แต่ว่าเบิงเกิดมาแล้วนะครับ
แล้วเนี่ยเบิร์ดก่อนเลยพยายามจะ Metamorphosis ไหมโอ้ยต้องถอยออกมาก่อนครับโดดมาครับสำหรับควา
โหเบิร์ ดอีกแล้ว นี่ยิงไม่หยุด
ยิงแม่นจริงอ่ะ
เอลสูตัวนี้
มันทำให้เกมของบุรีรัมย์ไม่ไหลลื่นเพราะมันติดตรงนี้นี่แหละครับ
มัน ใช่ครับ
ยังพยายามจะเคลียร์แต่ว่าเล่นสูงมากไม่ได้ครับบุรีรัมย์
ระวังครับเขาไม่แน่ใจว่าเสีย Royal Power ไปด้วยหรือเปล่านะครับสกอร์6-6ครับตอนนี้แต่ว่าการเงินเป็นฝั่งของ SP ที่ดูดีกว่าครับ
ครับ
ที่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ
แล้วตามมาทะยานใส่แล้วยืมดันจันเป็นแบบนี้ก็โดน damage เต็มไปดิ
มาดิเบิกมาดิ อยากจะได้มามาก
แล้วใส่ต่อไหมจิโร่มาคนเดียวเหงาเหงาแต่ข้างหลังเติมมาฟีนิกซ์เดินมาเหมือนกันบุรีรัมย์4คนออกได้ป่าข้างหลังอาคาเป้พยายามจะมาอยู่
ดึงดึง ดึง
ดึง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 รออาคาเป้อยู่จะปิดดึงดึงแล้ว
มาแล้วอาคาเป้อาคาเป้ออกมาแล้ว
มาแล้วเหมือนกันมาแล้วเหมือนกันเอายังไงดีเพื่อนลิตเติ้ลบอยเปลี่ยนดาบอย่างนี้แล้วมาข้างหน้าคาราชิเติม damage ยืนชาร์จใส่เหมือนกันแล้วยังออกไม่ได้ครับลิตเติ้ลบอย
ดาวสอง เล่นต่อไม่พอครับฝั่งนู้นถึกทนเหลือเกิน
เฮ้ยแต่โหตรงบ้านตรงกลางโดนเหมือนกันครับเรา
โดนเคอไปเยอะเหมือนกันครับจังหวะที่ปล่อยคลิปตรงกลางไหลครับสำหรับฝั่งของบุรีรัมย์สปอร์ตครับจังหวะปิดมามันไม่มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะที่จะเข้าครับเลือดไม่พร้อมด้วยครับ
คือมันเสี่ยงด้วยครับ timing 14 นาทีแล้วครับ
กลายเป็นว่าใช่ครับ เรียกว่าเขาชัวร์ดีกว่าครับตรงนี้สำหรับบุรีรัมย์
ผมว่าเมื่อกี้ถ้าสัก10 นาทีอ่ะ
น่าจะไปต่อ
น่าจะไป โอ้โหถ้าได้ไรเบิงสวยแล้วนะครับ เกือบจะกระชากคอเสื้อชิโร่ด้วยนะครับ
มาถึงในจุดที่แน่นอนเลยครับเรื่องของการทำ wave อะไร SGP ค่อนข้างง่ายกว่าแล้วนะครับ บุรีรัมย์เองก็ต้องดูจังหวะดักเก็บนะครับ
แล้วโอ้โหลิกกี้
จับมาอีกแล้วโอ้โห จิโร่
เจอหน้าจะยัดใส่ชิโร่ก่อนเลยครับ
แต่ว่าไม่มี ulti แล้วนะครับ
โอ้ยแล้วเอาบีบครับ บีบมาเพราะว่าเห็นว่าลิกกี้ใช้เอาติดไปแล้วด้วยนะครับ
รู้ตัวไวนะครับลิกกี้โรสเต็ปถอยมาค่อนข้างเร็วครับไม่ต้องถึงกับขั้นเสีย flicker ครับ รอ cooldown แล้วเล่นใหม่ครับหน้า blue buff ตรงนี้
อาคาเป้เสิร์ฟมาตรงหน้าให้ลิกกี้ก่อน
ลองดู ลองดู
จุกๆเหมือนกัน ครับ
เหมือนจิโร่รอทำ wave สูงอยู่ด้วยนะครับ มีเบิงกับทางฝั่งของควา cover อยู่นะครับ ยอมปล่อยให้ได้ทำ wave ไปนะครับเท่ากับว่า HP มีโอกาสที่อาจจะครองบริเวณหน้ากอสเลเยอร์ได้ก่อนเลยครับ ใน wave ตรงนี้ครับลิตเติ้ลบอยตามไปรับ wave อยู่
ต้องรีบรับครับแล้วถ้าคานาชิโผล่ด้วยโดนเรียกไฟครับยังโผล่ไม่ได้ครับต้อง ประคองเฉยๆแล้วตามมาเล่นโซนฝั่งก๊อตนะครับ แน่นอนครับพลังในการเคลียร์ก่อนเป็นของเฟรนกอนแวนทอมครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้คือเรื่องของ vision ด้วยเนาะนะครับด้วยความที่ tower อะไรก็มันมีความใกล้เคียงกันแล้วแหละแล้วใช้ Sentinel ของ เอลสุนะครับในการ
โอ้โห
ยังจะมีติดปลายนวมไปอีก
น่าจะโดนสเต็ปแล้ว ออกข้างแล้วนะ
ของแท้
โอ้ บอกเลยว่าเพลงเข้าเลยผมละครจริงผมละครแท้ เฟนิกซ์ครับ
จะจัด โถชะโงกก่อนครับอาคาเป้อยากรู้ครับอยากรู้อยากเห็น
วินาทีแห่ง ความกดดันแล้วครับเสมอกันมาทั้งเกมตอนนี้สกอร์เป็น6-7นะครับฉีกออกไปเป็น
บอย
SGP ที่เงิน 3-4 พัน
พยายามจะหามุมเล่นอยู่นะครับสำหรับบอยแต่ว่ายังเข้าไม่ได้ครับ
ส่วนใหญ่แต่ละไฟได้มามันจะแลกเทรดนะครับ
ทาง ใช่ครับ SGP ก็ไม่ได้ดันสูงตลอดเวลานะเนี่ยใช้ประโยชน์ของ Sentinel เอาครับในการหาพื้นที่เพิ่มเติมครับ เดินเข้ามาก็ยังไงก็มีเปิดตาโดนมองเห็นก่อนเลยครับ
อุ้ยมีแอบ contest ด้วยนะครับบูบับ
เช็คไปเผื่อเจอจิโร่
โอ้โห
ลิตเติ้ลบอย
ลิกกี้รอซ้อนไหมแต่ว่าเอ๊ะไม่เสี่ยง
น่าจะ อยากให้จิโร่เข้ามาเล่นลึกกว่านี้เลยครับเพราะว่าคนซ้อน จะได้ถึงในระยะที่ทำ damage ได้นะครับจิโร่เองก็ใจเย็นครับ เพื่อนดูแล้วตำแหน่งไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับ damage ในการเปิดก๊อตก็ใกล้ๆกันนะมองจังหวะลักไก่ต้องลักไก่ดีๆเลยครับ
ไฟเดียวพอ ใช่ครับ ต้องไม่ตกเช็คพุ่มด้วยนะเพราะโดนทั้ง Sentinel ด้วยนะครับมันจะทำให้ vision ฝั่ง SGP นี่กว้างกว่าเยอะครับ กินพื้นที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ SGP และอาเป้อยู่คนเดียวที่ต้องระวังนะครับ
โอ้จิโร่
แล้วใส่กับคานาชิกันก่อนแต่ว่าเจ็บเยอะเลยครับคานาชิ
คาราชิเจ็บ เสียทางด้านบนครับ แต่ว่ารอรับแบบเอาชัวร์แหละ
เจออาคาเป้แล้วเดินไล่ยิงเลยครับฟินิกซ์ ปักหมุดไว้ก่อนด้วยแต่ว่าช็อตสวนใส่ฟริสไปครึ่งหลอดแล้วโอ้โหแกก็ยิงปากไปที่โนนุอีกครับ
ที่เจ็บเหมือนกัน โอ้โห โอ้โห
นี่โอ้โหสุดระยะ
น่า
นี่แกซ้อมยิงเป้าบินมาตลอด
นั่นน่ะสิ ซีโร่มีก่อเกิดนะครับเล่นเสียงได้นะครับ
โรตบอลลิตเติ้ลบอยใส่ซิโร่แล้วครับลำแล้วชาร์จ
ลองดู ขอลองดูหน่อย
เอ้ยเราจะไปต่อเพราะว่าคาราชิมาแต่ไลเบิร์งข้างหลังต้อง flicker ใส่แล้วเอาเลยตรงนี้ได้ก่อเกิดแล้วคาราชิตามมาด้านหลังจะฉบกระชากไลเบิร์งไปก่อนขึ้นหลอดแล้วกระโดดขย้ำต่อที่จิโร่แต่ข้างหลังมีความมา
โอ้ย flicker เลย มาดิ แต่เพื่อนอยู่ไกลนะ เพื่อนอยู่ไกล
แล้วต้องเสียแข็งเหมือนกันครับแล้วเพื่อนอยู่ไกลสองคนยื้อยังไงคาราชิกับลิตเติ้ลบอยสวนไปได้ไลเบิร์งมาก่อนครับแล้วตรงนี้มีก่อเกิดด้วยในขณะที่ข้างหลังมาแล้วบุรีรัมย์โจมาก็มานี่แล้วชาร์จไปสัตว์
เฮ้ยไรเบิร์ มาดิ ลุย
ซัดไปแล้วครับซัดไปแล้วครับสับไปแล้วสับไปแล้วครับซัดไปแล้วแล้วคุณได้เบียดใส่ต่อแล้วตรงนี้ยืนกดแข็งอยู่วิทย์พยายามจะเอาตัวให้รอด
ฟินิกรวบ ต้องเดินหนี
สับไปแล้วแล้วตรงนี้ไปต่อดูไปถึงคลิปกัน
คีบกลางคีบกลาง คีบกลางครับคีบกลางมาตอนนี้ไม่มีใครตายด้วยทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับเอาไงต่อดีครับมองไปที่กอสเยอร์เพื่อเอาชัวร์หรือว่าไปต่อเลยยังมี tower tier ที่2อยู่นะครับสำหรับตัวของทาง SGP แต่ว่าน่าจะได้คุม map เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างเสีย tower ไปนะครับตรงนี้แล้วโอ้โหลิตเติ้ลบอย
เลือดแบบมิดเอ้ยข้างหลังอาคาเป้จากกระชากคอควาเอาละครับ
จะไปหา เอายังไงดี25วิไม่มีฟีนิกซ์กับทางฝั่งของจิโร่นะครับตรงนี้มองไปที่จบเลยครับไม่ให้กลับ
ไม่มองก๊อต ไม่ให้กลับ
ไม่ให้กลับไม่ให้กลับ
ไม่ให้กลับ
ฟิสบอกออกก่อเกิดมาแล้วแต่โดนดักไว้2ตรงนี้
ไม่ให้กลับ และข้างบนมาลุมมาต้มตีป้อมกันอยู่ครับตัวของอานาชิกับรอตบอแล้วเข้าตรงกลางต่อลูดปิงถามว่าข้างหลัง
โอ้
ไปเอาลุมตะกำยับปูจะไปไหน
โอ้
เอาตรงนี้ก่อนเอาได้อีกหนึ่งสกอร์เป็นอัลติเมทคาราชิแล้วครับแล้วเอาชัวร์ครับ
โอ้เลือดไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ว่าได้ tower ด้านบนมาแล้วแล้วก็ตรงกลางด้วยที่เป็นเรียกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับนี่จังหวะที่เรียกว่าตัดสินใจเล่นตอนแรกคิดว่าโอ้โหอยู่2คนเนี่ยเหมือนว่าจะไม่เล่นแล้วนะครับ แล้วเดินตามมาแล้วเปลี่ยนดาบ flicker เข้าหาต่อครับจิโร่ตรงนี้ได้แทง damage ไม่เต็มครับคาราชิเข้ามาทางด้านหลังเนี่ยเข้ามาเสริมเติม damage ได้ครับจริงๆทีมงานของทางบุรีรัมย์เนี่ยทางฝั่งของบุรีรัมย์เนี่ยเข้ามาถึงช้ากว่านะแต่ damage ตรงนี้ที่ปิดได้เบิงก่อนนี่เลยครับจากคาราชิครับ โอ้โหจุดเปลี่ยนเหมือนกันแล้วพอจังหวะที่เข้ามาเสริมได้เนี่ยกลายเป็นว่าได้เปรียบเพราะจำนวนคนนั่นแหละครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับ
แล้วดูครับทะยาน flicker ulti มาเลยครับ
โอ้
จากคือกำแพงนั้นครับ
5 นาทีไม่มีอะไรเบิงครับไม่มีตัวของฟิชครับ ล้อหลอกบริเวณหน้ากอสเยอร์ได้อยู่นะครับเพราะว่าคีเวลด้านบนได้เปรียบนะครับ
โอเพเดียว ได้ tower ได้3-2ทางครับ บุรีรัมย์ครับ
แล้วก็เกิดเองจิโร่ใช้ไปแล้วด้วยนะครับรวมถึงทางฝั่งของฟิชนะครับตรงนี้โซนมาขยับใส่ทางฝั่งของควาเดินเล่นที่ตัวของทางพี่หมึกก่อนเลยหมึกแถวบนหรือเปล่าตัวนี้
เฮ้ยแล้วโดดข้ามกลับมาด้วย
ล้อหลอกครับจะเคลมหรือเปล่าแล้ว flicker มา
เฮ้ยแล้วจิโร่มาเอาเพแต่ว่ายังออกได้ครับดู
เซอร์ไพรส์ แล้ว reset เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ เหมือนว่าอาคาเป้เปลี่ยนเป็นล้างแล้วนะครับในช่วงเวลา 20 ช่วง late game นะครับ ยังไงล้างเองก็ช่วยทำจังหวะได้พอสมควรนะครับในจังหวะ team fight นะครับในการที่ไม่โดน Metamorph หรือว่านี่นะครับจังหวะ surprise stun จากฟิชแล้วก็จิโร่ครับ เกมถือว่าแน่นอนว่าเรื่องของ wave ในฝั่งตรงข้ามของก๊อตเนี่ยบุรีรัมย์เป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ ถือว่าประมาท damage ไม่ได้ครับเราวิ่งตัดมาเจอ
คาราชิวิ่งมากระชากใส่แล้วใส่ฟินิกตรงนี้ครับต้องออกไปก่อนเสีย
เสียบฟิกครับ
flicker ฮะ
แล้วบีบซ้าย
รอตบอเบรกใส่จิโร่ดูทะยานใส่ข้างแล้วเอาสวนไปตรงนี้ลากมาแล้วได้จิโร่มาแล้วครับแต่ขณะที่หลังลิตเติ้ลบอยยังได้อยู่เลยพยายามข้างหน้าครับแม่ครับอยู่แลกกันไปกับดูครับ
จิโร่ สวน ดิ นี่ไง ลูกก็ใส่เต็มเหมือนกันครับจังหวะแล้วอาราคาเป้โอ้โหจังหวะโดดขึ้นหน้าเมื่อกี้เอาลาฟิลลี่ต้องระมัดระวังหน่อยครับเมื่อกี้ ยัง trade กันไปครับ ท้ายตรงนี้ ขยับเข้ามาแต่ว่าด้านบนเนี่ยคลิปไหลมาเป็นของฝั่ง SGP แล้วนะครับส่วน Little Boy ตรงนี้เหมือนยังไม่ได้มีเกาะเกิดนะครับยังไม่ได้ซื้อเกาะเกิดหรือเปล่าครับ รับ wave ด้านบนไปก่อน creep ไหลค่อนข้างลึกครับ SGP creep wave ได้เปรียบกว่าใน ฝั่งด้านบนหลังจากที่ไปทำมา2 wave นะสำหรับตัวของทางเบิงนะครับ รอจนกว่าจะ คนครบเลยครับเล่นเรียกว่าเอาใจเย็นก่อนเลยครับ
โอ้โหคีบบนสูงด้วยนะครับ
ใช่ครับ หน้าบ้านถึงมันจะเป็นคีปใหญ่แต่ว่ามันก็สูงเลยครับ
ใช่ครับ
จะลักไก่เปิดหรือเปล่าครับสำหรับ SGP ใช้เอลสูแต่ว่าคาเป้ทัวชะโง่ครับ ยืนโบกธงอยู่ฮะ มาจุ่มดูกัสเลเยอร์ตรงนี้ เปิดจริงเปิดเล่นหลอกหรือเปล่าไม่ให้มอง
ฟาดไปก่อนสับไปหนึ่งที
ไม่ให้มอง ใช้คูดาวไปก่อนเดี๋ยวคลิปกลางจิโร่ขึ้นทำ wave บนนะครับเลยขยับมาคาราชิตรงนี้แต่ว่าโดนเปิดตาไปก่อนแล้วมีเซนติเนลอยู่นะครับพยายามจะเคลียร์พื้นที่ก่อนเลยครับ สำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับใช้ความใจเย็นเอานะครับเกมที่แล้วนี่เรียกว่า ทำเวลาเกมนี้นี่เรียกว่ามาอีกแล้วหรือเปล่าเอ้ยดูโอ
เฮ้ยเจ้าเดิมคนเดิมลิตเติ้ลบอยใส่อีกแล้วดิจิโร่ข้างหลังมีลิกกี้ตามมาพยายามที่จะใส่แล้วคุณไอบิด flicker มาแต่มีไรเบิร์กเบรกอยู่คาราชิมาอัดต่อไปที่ไรเบิร์กแทนแล้วไรเบิร์กล้มเหมือนกันจิโร่รอดแต่ไรเบิร์กยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเสยใส่ก่อนไรเบิร์กแบบจะแลกมาแล้วได้ก่อเกิดมาก่อนตรงนี้ลิตเติ้ลบอยลุกมาก่อเกิดข้างหลังฟินิกซ์เดินมายิงอยู่ยิงอาคาเป้อยู่แล้วขวาพยายามจะโดดบังแล้วเปิดสับ
ผลักโดนผลัก ลิกกี้บอกมา เบิร์มารับ อ้าว อ้าว อุ้ยเบิง
ulti มาก่อนครับอาคาเป้ต่อยไปหนึ่งมาสำหรับดูแล้วต้องถอย retake ครับ
เลือดรอดไปได้อย่างไงครับเบิงครับ โอ้โหเลือดเหลือหนึ่งกว่าแต่ว่าตัวของลิกกี้เองก็เกือบไปไม่รอดเหมือนกันนะแต่นี้เบิงได้เสียความเกิด2รอบแล้วนะครับคาราชิมาลองลูดใส่ขวาเล็กน้อย
เมื่อกี้คุณเห็นมันหนึ่งกว่า
ครับผม คือเลือดแทบไม่เหลือแล้วอะเบิงเมื่อกี้
โหเมื่อกี้นึกว่าการที่เข้ามาช่วยจิโร่ของเบิงนี่จะ ได้เบิงแทนนะ
เท่ากับว่าตรงนี้ น่าจะเป็นการใช้ก่อเกิดครบไปแล้วของเบิงด้วยหรือเปล่านะครับ
ยังตัดสินไม่ได้ครับ
กลางน้ำ ขยับมาครับ ยังทำ wave เรียกว่าค่อนข้างลำบากนิดหน่อยนะครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับถ้าเทียบกันในอัตราในการทำ map ง่ายกว่านะครับอยู่ทางฝั่งของ SGP นะครับตอนนี้ แต่ว่าความได้เปรียบจาก2ทางที่ได้ไปนั่นแหละครับบุรีรัมย์ ถือว่ายังพอมีอะไรให้ ได้ยื้อ timing ออกไปด้วยนะครับ ว่าฟิชมี blue buff ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้อง ยอมก่อนหรือเปล่าครับ cooldown ค่อนข้างต่ำนะ
แต่โอ้โหเปลี่ยนแกนเอาฟินิกซ์ขึ้นไปเจาะบนอยู่นะครับ
ถึงก็ตีป้อมได้เลย คาราชิวิ่งตัดไปครับเจอควา โอ้โห เฉียวหลังแล้วรู้ตรงกลางจะสะพาย
เอ้ยโอ้ย แล้วเสียแข็งครับฟิตแม่
ไถต่อฟิต
ยังมาเบรกครับอาคาเป้โดน damage เยอะเหมือนกันพยายามจะเอาตัวเองออกมาเพื่อนถอยไปแล้วอาคาเป้รับอยู่ต้อง flicker เลยครับ
จำเป็นต้องยอม flick นะครับ
เฮ้ยแล้วไถกลับมาด้วย
ไถเผื่อมีคนมา จิโร่บอกว่าอยากแทงมากๆอยากจะแทงมากๆขอแทงหน่อย คาราชิ
ขาดอุ้ยดับเทคมาเฉียวเฉียวแล้วกระชากนี่ครับกระชากนี่ครับ
ไม่โดนไม่โดนนะไม่โดนนะ หมดมือ มีทอย
ไม่แรงเท่าไหร่
ใช่ต้องรอลิตเติ้ลบอยเปิดก่อน
นึกว่าผีกระชากเข้าไป
โอ้โหฟินิกซ์เมื่อกี้นั่งย่อลุกช้านี่จ่ายรอบโต๊ะนะครับลิตเติ้ลบอยเกือบถึงตัวแล้ว
เอ้ยแล้วเขาลักไก่หรือเปล่า ยังครับแค่สะกิดเรียกเฉยๆครับ
รอดูแต่ว่าเราไม่มี flicker นะเขา
เอาโซน
spell ค่อนข้างครบนะครับ
คือแล้วเป็นอาครอส25 นาทีแล้วครับเปิดไม่ง่ายนะครับ เจ็บนะครับถ้าจะไปแอบโซโล่เดียวๆ
เป้หัวจุ่มกำแพงก่อนครับรอหาทางเอาลอนฟิวรี่โดดหนีครับ
โอ้ดึงกันอยู่ตรงนี้แหละครับหน้าก๊อตแล้วอากาเป้พาไปก่อนโอ้ยลิตเติ้ลบอยโดนหนักมาก
จ้องจ้อง ลิตเติ้ลบอย ไม่มีออกเกิดนะครับ
แล้วโอม่วงไปแล้วเรียบร้อยครับชักดาวเลยไรเบิร์งเอาละครับต้องถอยแล้วครับบุรีรัมย์
น่าจะเสียตัวของกอสเลเยอร์ไหมครับ สำหรับตรงนี้ไม่มีหนึ่งใน damage หลักในช่วง late game ด้วยนะครับอย่างเยน่านะครับ40 กว่าวิครับ HP น่าจะกลับไป reset โอ้ฮีโร่กำลังจะ warp เสร็จนะครับอาคาเป้มาชะโงกก่อน ต้องกลับไป เรียกว่ากด warp ใหม่ครับแต่ว่าเลือดก็จะเต็มแล้วนะคาราชิ
ไอ้ดูคาราชิ
กับเบิงลายเดินแต่ว่าอย่างที่บอกครับเบิงไม่มีเกาะเกิดนะครับนี่เป็นข้อเสียเปรียบตรงนี้แต่ว่าจำนวนคนที่มากกว่า
เปิดแล้วครับ
เวลาอีกกว่าครึ่งนาทีครับยังไงก็ดูเราได้เปรียบครับ
แล้วคีบบนคีบล่างไหลด้วยครับแต่บุรีรัมย์ไม่ยอมครับ
คลิปบนดันค่อนข้างสูงด้วยนะครับ มอง contest เหรอครับ
มา contest กันอยู่ถนนต้องแล้วต่อจิโร่เจ็บหนักเหมือนกันในขณะที่ซ้ายคาราชิเล่นอะไรเบิร์งอยู่ครับแล้วกดดันทำให้เขาต้องรีครับ
จิโร่เจ็บครับ เบิง ครึ่งหลอดครับไม่มีเกาะเกิดนะ
ครึ่งหลอด วิ่งตามมาด้วย แล้วข้างหลังครับขวาต้องมาเซฟยังเบรกการเปิดก๊อตเลียได้ครับ
เล่นเท่าที่เล่นได้ครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับไม่เรียกว่าตลกไม่เล่นกันถึงตายครับ
เฮ้ยกลับมาเล่นต่อเฮ้ยเขา retake มาครับเขาจะแอบตีแต่อาคาเป้เห็นนะครับ
คาราชิเองติดเสร็จแล้วครับฟีนิก
เรียกเพื่อนแล้วครับแล้วถอดฟิกเกอร์ไถขึ้นหน้ามาฟาดเอาตีไปคาราชิเบรกอยู่ด้านหลังติดฟรีสครับแต่ว่าออกได้หรือเปล่าคาเป้และคาราชิจะล้มเหมือนกันแล้วจิโร่ตามมาจิ้มคาราชิไปได้ในขณะที่หน้าล้มเสียก่อเกิดเหมือนกันแล้วตามมาต่อโถมทายานแล้วได้ฟินิกไปแล้วครับลิกกี้จ่อหน้าไปแล้วแล้วตามมาด้วยดูทายานใส่ไรเบอร์แล้วได้ด้วยแลกกับก่อเกิดของทางด้านของลิกกี้ลุกขึ้นมาในขณะที่ด้านซ้ายลิตเติ้ลบอยเล่นกับจิโร่อยู่ข้างหลังเหลือคนเดียวคนหลุดคือขวาแล้วน่าจะได้มันชิปมันเกี่ยวของลิกกี้
เจ็บมาก คาราชิ คุณไอบิด ลิกกี้ ยิงยิง มา คว้า ไปต่อแน่นอนตรงนี้มาครับอาคาเป้ให้มีก่อเกิดอยู่รอแทงให้ได้ครับกดซื้อสร้อยเขียวมาแล้วครับเอาชัวร์ที่ก้อนหรือเปล่าหรือว่าไปจบเลยเพราะจำนวนคนมีมากกว่าแน่นอนตรงนี้ครับบุรีรัมย์ลิกกี้กับ triple kill ของเขาครับ creep ตรงกลางกำลังจะมามีหนึ่งตัวครับแต่ว่า creep อาจจะดูน้อยไปหน่อยเอาชัวร์เลยหรือเปล่าลิตเติ้ลบอยเดินขึ้นหน้ามาคาเป้ตามมาต่อไถเสิร์ฟขึ้นหน้ามา
อาคาเป้จะถามมา ใส่จิโร่แล้วลิกกี้ลิตเติ้ลบอยรอแล้วโซนมี2คนใส่ยานใส่จิโร่ไปก่อนจิโร่เพชรจะเคลียร์แววแล้วบวยแบกไว้แล้วตีบ้านตีบ้านตีบ้านแล้วจบเกมครับเอาชนะที่ซีเน่นี้ไม่ได้ครับ
บัง บัง 2-0
2-0